นะคะ จะบอกให้ดูว่าชีวิตมันชีวิตจริงมันก็ไม่ได้หรูหราเนี่ยชีวิตมนุษย์ทำงาน และนี่ก็คือบ้านของเรา นี่เดินลงเขาเธอดู ชีวิต ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องของน้ำ Mantanee Nancy นะคะ ก็กลับมาจะเจอกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้แนนจะพาเพื่อนมาทำ weekly vlog ด้วยกันนะคะ ก็พยายามจะพูดช้าๆนะคะ มีหลายคนเคยทักทายมาว่า เอ้ย พูดเสียงเร็ว พูดเสียงปี๊ดป๊าดอะไรเงี้ย ก็คือเพื่อนกันเองนี่แหละ บอกว่า <laughs> ลดลด volume หน่อยอะไรอย่างงี้นะคะ ก็แต่มันก็เป็นธรรมชาติของเราไงอะไรอย่างงี้นะ ก็วันนี้ตอนนี้แนนกำลังจะเก็บกระเป๋านะคะ ก็คือแพ็คกระเป๋าอยู่แหละ ที่กำลังจะบินกลับไปแฟรงก์เฟิร์ตไปทำงานนะคะ ก็รอบนี้ไปทำงาน สาม วันก็เลยเลือกที่จะเดินทางโดยเครื่องบินนะคะ เพราะว่าขับรถไปขับรถมามันก็เหนื่อยเนาะแล้วรถของแนนเนี่ยแนนจะต้องเอารถของแนนเนี่ยไปเข้าศูนย์นะคะนี่เหมือนกล้องมันจะเบี้ยวๆ เดี๋ยวนะคะ โอเค หนูไม่เบี้ยวลูก ก็นั่นแหละค่ะ แนนก็กำลังจะกลับไปทำงานในวันพรุ่งนี้ ซึ่งทำถามสามวัน ก็เลยคิดว่าจะทำพยายามทำรวบรวมให้ได้ภายในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยทำ weekly vlog ดีกว่า มันจะได้แบบ เออนะ มีอะไรทำ ก็ตอนนี้ก็เก็บกระเป๋าแล้วนะคะ เปลี่ยนกระเป๋า แนนจะใช้กระเป๋า Longchamp ใบนี้นะคะสำหรับเออเวลาไปทำงานเนาะ เพราะว่ามันจะใส่ของได้เยอะมากดูค่ะทุกคน ก็นั่นแหละ เป็น everyday bag นะ เวลาไปทำงานก็คือกระเป๋าใบนี้ อีกใบนึงก็เป็นกระเป๋าของที่ทำงานนะคะ แต่กระเป๋าของที่ทำงานมันค่อนข้างหนักไง แล้วอันนี้มันคือคือเหมือนใช้งานสบายๆ มาค่ะ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเรามาแพ็คกระเป๋ากัน ซึ่ง ตอนนี้ยังโป๊อยู่ท่อนล่างนะ กระเป๋าที่แพ็คไปนี่ก็คือไม่มีอะไรมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูดีกว่านะ นี่นะคะกระเป๋าที่ที่ตอนนี้แพ็คเสร็จแล้วแหละ จริงๆเราไม่ได้มีอะไรเลย เพราะว่าแนนอยู่ที่นู่นที่เวเกมันก็จะมีแบบของที่เราแบบนั่นอยู่แล้วนะคะ กระเป๋าที่เราใช้ใช้กระเป๋า Rimowa ใบเดิมนะคะ ซื้อมา ห้าหก ปีก็คือคุ้มค่าอยู่นะคะ แล้วก็นี่เวชภัณฑ์ความงามทุกสิ่งทุกอย่างที่จะแพ็คไปด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวอันนี้ออกไป ก็จะมีพวกนี้ค่ะ ที่เป็นใน พวก liquid ที่น้ำหนักปริมาณไม่เยอะเกินไปนะคะ ที่จะสามารถเอาเข้า คือกระเป๋าที่ใช้เนี่ยเป็น carry on ก็คือไม่สามารถเออคือแนนไม่ได้โหลดอะเพราะว่าแนนจะไม่ต้องเสียเวลาในการรอรับกระเป๋านะคะ ก็ที่เหลืออันเนี้ยก็คือที่เอาไปเพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ยัง ยังชอบอยู่ว่างั้นเพิ่งซื้อมานะคะ เดี๋ยวถ้าดียังไงเดี๋ยวแนนจะมารีวิวบอกเพื่อนๆนะคะ นี่ Drunk Elephant กับ Paula's Choice เนี่ยก็คือ love มากนะตอนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่ามันดีไม่ดียังไง โอเค ตอนนี้แนนก็ขออนุญาตไปแพ็คกระเป๋าเพิ่มนะคะ แล้วก็แอบเก็บห้องนิดหน่อยเพราะว่ามันยังรกอยู่นะคะ ในห้องเออห้องเนี้ย ก็สามีบอกว่าห้องเนี้ยเธอรกมาก คือเวลาเธอไม่อยู่เนี่ยมันเหมือนจะเป็นระเบียบนะ แต่พอเธอกลับมาก็คือรกแอบรกอีกแล้วนะคะ ก็ห้องแต่งตัวเนาะ ได้ค่ะทุกคนเดี๋ยวนายจะต้องเอาของไปคืนที่ไปรษณีย์แป๊บหนึ่งแล้วก็กินอาหารมื้อเที่ยงนะคะ ซึ่งนายก็จะดื่มโปรตีนเนาะที่นายพกไปด้วยในกระเป๋าเนี่ยค่ะ เพราะว่า แนนลดน้ำหนักอยู่นะคะ เพื่อเตรียมไปเมืองไทยนี่แนนดื่มโปรตีนตัวนี้แทนอาหารเช้านะคะ แล้วแนนจะกินอีกทีตอนตอนบ่ายสามบ่ายสี่เพราะว่าแนนทำ ไอ เอฟ ควบคู่กันไปด้วย ก็เดี๋ยวมารอดูผล สิบ วันนะ ว่าน้ำหนักจะลดไหม หรือว่าภายในอาจจะตอนท้ายคลิปก็ได้นะคะ ว่าเดี๋ยวแนนจะลองชั่งน้ำหนักดูว่าน้ำหนักแนนจะลดไหมนะ ก่อนหน้านี้หนักอยู่ ห้าสิบเจ็ด แล้วเมื่อเช้าก็ชั่งเหลือ ห้าสิบห้า นะคะ แต่แนนคิดว่ามันเป็นปริมาณน้ำในร่างกายเราด้วย มันยังแบบยังเร็วเกินไปที่จะบอกว่าน้ำหนักฉันลดแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อยากให้เหลือสัก ห้าสิบสาม นะคะ ตอนไปเมืองไทยเพื่อจะได้ไปเอาน้ำหนักกลับมา สาม กิโลโดยไม่รู้สึกผิดค่ะ อ่ะโอเค เดี๋ยวแนนต้องต้องรีบไปไปรษณีย์แล้วก็ทำโน่นทำนี่ทำนั่น แล้วก็เดี๋ยวสามีไปส่งที่สนามบินค่ะ ทุกคนตามไปด้วยกันกันนั้นเลยนะ ดูกันให้จบคลิปนะจ๊ะที่รัก ไปกันเลย ก็ทุกคนเมื่อกี้แนนก็ไปที่ไปรษณีย์แล้วก็ไปซื้อของมาแบบเร่งรีบแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เอ่อมาเช็ค ครัวว่าเก็บบ้านเรียบร้อยหรือยังนะคะ อีกประมาณห้าสิบนาทีจะออกจากบ้านนะคะ ก็คือแนนออกจากบ้านตอนเที่ยงครึ่งนะคะ แล้วก็แนนเนี่ยจะบินตอนบ่ายสอง ก็คือแนนไม่ได้เผื่อเวลาสำหรับ เอ่ออะไรมาก เพราะว่าแนนไม่ได้ drop กระเป๋านะคะ ก็เอ่อพอไปถึงก็มีเวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีที่สนามบิน ก็คิดก่อนที่มันจะ boarding นะคะ มัน <laughs> ก่อนที่เขาจะบอร์ดเราอะไรเงี้ย แล้วแนนก็เลย คิดว่าจะแวะไปซื้อของที่สนามบินแป๊บหนึ่งเพราะว่าเพื่อนวันเกิดแล้วก็จะซื้อแบบของขวัญวันเกิดแบบกรุบกริบให้เพื่อนนะคะ เพราะว่าที่สนามบินตอนนี้รู้สึกว่าแนนจะลดได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่สนามบินที่มิวนิกนะคะ นี่นี่นี่โชว์ผลงานหน่อย ทำ Kartoffelbrei นะคะ mashed potato ไว้ให้สามีสำหรับมื้อเย็นนี้ด้วยนะคะ ก็นั่นแหละ เดี๋ยว ขอนั่งพักแล้วก็เราก็ไปที่สนามบินกันค่ะทุกคน ทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่ airport แล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ ต่อแนนเช็คอินมาตั้งแต่เมื่อคืนใช่ไหม ดูของช้อปปิ้งไปด้วย แล้วลุฟทันซ่าเปลี่ยน gate แบบห้าครั้งอะเมื่อกี้ก่อนออกจากบ้านยังเป็น gate สิบอยู่เลยนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็น gate สี่ แต่เดี๋ยวไปดูอัปเดตที่ อีกทีหนึ่งว่าเปลี่ยน gate อีกไหมไม่ใช่เดินฟรีนะ เหนื่อยแล้วมีเวลาอีกแค่ห้านาทีนะคะกำลังจะบอร์ดแล้ว หูไปกันค่ะทุกคน นี่นะคะ เพิ่งเคยเห็น เพิ่งเคยสังเกตว่างั้นนะคะ ถ้าใครที่มาถึงสนามบินไวอะไรเงี้ย เหมือน flight ที่มี connect ใช่ไหม เขามีที่นอนให้เช่าด้วยนะทุกคน นี่เห็นไหม เขาก็มีมาตรการการทำความสะอาดโน่นนี่นั่น แล้วก็เตียงให้นอนค่ะทุกคน เอ้ย ไม่แย่นะ
Ja, ist nicht so der Land. Nee, nee, das, äh, ja, ja, aber die zweite.
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ทำงาน ตอนนี้เป็นเวลาหกโมง สามสิบห้าประมาณเนี้ยสามสิบห้านาที ก็ตื่นตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะคะ ตอนนี้ก็เข้ามาทำงานได้ประมาณ คือเริ่มงานหกโมงหกโมงเช้า แล้วก็ตอนนี้ก็คือ <laughs> จิบกาแฟนะคะ ก็วันนี้ไม่น่าจะถ่ายอะไรได้เยอะ เพราะว่า มันน่าจะ busy ทั้งวันนะคะ ก็แต่ก็แอบแวบมาทักทายเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเรา เจอกันตอนเบรกก็ได้นะ เผื่อเดี๋ยวจะมีเวลาทักทายกันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวให้ดูชุดทำงานก่อน วันนี้ใส่เป็นชุดสีน้ำเงินทั้งชุดนะคะ อืม นั่นแหละ ก็เดี๋ยวแนนขอตัวไปทำงานก่อนนะคะเพื่อนๆ ดื่มกาแฟเพลบแล้วก็ทำงานค่ะ อ๋อทุกคนตอนนี้เหนื่อยมากเลิกงานแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ก็เป็นวันแรกของการทำงานดูหน้ามันเพลิบเลยก็เลิกงานแล้วนะคะ แล้วก็กินอาหาร มื้อ มื้อเดียววันนี้ ดีใจจังเลย ไม่ใช่มื้อเดียวสิ มื้อเช้าก็ดื่มวิตามินโปรตีนของพี่เอมี่นะคะ แล้วก็แล้วก็กิน อะโวคาโดหนึ่งครึ่งลูกอะค่ะ แล้วก็พอเมื่อกี้ตอนบ่ายสอง กินอาหารแบบจานใหญ่เลยนะคะ ก็ พยายามทำให้ได้สิบวันมาดูว่าน้ำหนักจะลดกี่กิโลด้วยเนาะ ก็นั่นแหละเดี๋ยววันนี้แนนก็เลิกงานแล้วก็จะกลับไปนอนกลางวันนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ว่าเราจะทำอะไรได้บ้างใน weekly vlog ของแนนนะคะ ก็รอติดตามกันค่ะ มาดูไลฟ์สไตล์ของผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในต่างแดนเนาะ อืมทุกคน เมื่อกี้อาศัยเพื่อนร่วมงานขับรถกลับบ้านมานะคะ จะบอกให้ดูว่าชีวิตมันชีวิตจริงมันก็ไม่ได้หรูหราเนี่ยชีวิตมนุษย์ทำงาน และนี่ก็คือบ้านของเราที่เราเช่าอยู่นะคะ เห็นปะเมย์อยู่ข้างหลังตรงนี้อยู่ชั้นบนนะคะ ก็โอเค เดี๋ยวจะขึ้นไปนอนแล้วจริง ๆ คือแวะมาแอบถ่ายให้เพื่อนๆดูว่า นี่แหละค่ะ คนไปทำงานก็จะประมาณนี้ ชีวิตจริงในต่างแดน Good morning วันเสาร์นะคะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ต้องทำงานนะคะ นี่ตอนนี้ตอนเป็นเวลาตีห้าสี่สิบอืม หน้าไม่ได้แต่งนะคะ ขออภัยในความสด ก็ตื่นมา เพื่อรอเพื่อนร่วมงานมารับ แล้วก็ไปทำงานที่อยู่บนเขาด้านบนนะคะ ก็ ไม่หนาวนะ วันนี้ตอนนี้อยู่ที่อากาศเจ็ดองศาโชคดีไป วันนี้มีอะไรที่ยาวมาก ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ เผื่อใครอยากดู ทุกคนตอนนี้นันอยู่ในช่วงการพักเที่ยงนะคะ อยู่ในห้องน้ำวันนี้ท้องเสียท้องไส้ปั่นป่วนนะคะ ทุกคนดูหน้ามันแผลไม่ได้แต่งหน้านะคะ เดี๋ยวเลิกงานบ่ายสองใช่ไหมรีบนั่งรถแทรมไปแล้วก็ไปสนามบินอย่างที่บอกเมื่อเช้านะคะ แล้วสามีชวนไปกินมื้อเย็น แต่เราทำ ไอ เอฟ อยู่หนึ่ง สองเราเหนื่อยมากเพราะเราตื่นตั้งแต่ตีห้านะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะอะไรยังไงบอกสามีว่าดูอาการที่สนามบินได้ไหมว่าเราง่วงหรืออะไรยังไง ถ้าไม่นั่นเดี๋ยวจะชดเชยให้เป็นพรุ่งนี้นะคะ ดูนะ งานก็ต้องทำสามีก็ต้องเอาใจในงานบ้านอีกพรุ่งนี้ไปเยี่ยมแม่สามีอีกจิปาถามากค่ะเหนื่อยมากแต่หลังจากนี้น่าจะมีวันหยุดเก้าวันนะคะกำหนดการของเราก็คือวันอังคารหน้าเนี่ยเราจะไปที่อัมสเตอร์ดัมกันเพราะว่าคุณสาไปประชุมนะแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปได้หรือเปล่านะคะเพราะว่าอัมสเตอร์ดัมเริ่มล็อกดาวน์แล้วตอนนี้วิกฤตกลับมาที่ยุโรปอีกแล้วค่ะโควิดก็ นั่นแหละเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ไปไหมนะอัมสเตอร์ดัมแล้วแนนกำลังมีนัดที่จะขีดฉีดเข็มสามแล้วนะคะก่อนที่จะไปเมืองไทยหวังว่าได้ boost เข็มสามในการฉีดวัคซีนนะคะทุกคน อะค่ะเดี๋ยวแนนพักเที่ยงไปหาสลัดกินแบบสวยๆนิดนึงนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็ค่อยมาถ่ายกันต่อนะคะทุกคน ทุกคนเลิกงานแล้วนะคะตอนนี้เอาบรรยากาศการเดินกลับบ้านมาฝากนี่เดินลงเขานะเพราะว่าที่ทำงานนั้นจะอยู่บนตึกสูงใช่ไหมเคยบอกไว้แล้วเนาะว่าที่ทำงานนั้นอยู่บนเขานะคะถ้าใครอยากรู้ว่าอยู่ที่ไหนก็ไป search ใน Google ดูนะคะนี่ตัวตึกของที่ทำงานนะนะคะ อ่ะเดี๋ยวหันหน้ามาหน่อย เอาจริงๆที่ใส่หน้ากากจริงถอดได้แล้วนะแต่ว่าไม่ได้แต่งหน้าไงปากก็ไม่ทาอะไรอย่างนี้ก็เลยใส่หน้ากากดีกว่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะตกใจนะคะ ก็เดินกลับบ้านนะคะตอนนี้ มีเวลาเดินสิบนาที เปลี่ยนชุดสิบนาทีแล้วก็ ต้องทันรถแทรมนะคะตอน สามโมงเจ็ดนาที ถ้า ทันสี่สิบเจ็ดก็จะไปสี่สิบเจ็ดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมีเวลาน้อยนิดที่สนามบิน อืมนั่นแหละแล้วก็ อุ้ยเดินแล้วก็ เดี๋ยวจะต้องรีบๆนะคะเปลี่ยนชุดเสร็จนั่งรถไฟ รถรางรถแทรมนะคะนั่งรถบัสแล้วต่อเครื่องบินแล้วคุณสามีมารับ เหลืออย่างเดียวที่ไม่ได้นั่งก็คือเรือนะจ๊ะวันนี้ <laughs> ไปเดี๋ยวจะรีบไปเปลี่ยนชุดกันนะคะทุกคนเลิกงานแล้วดีใจจังเลยตอนนี้ได้มีวันหยุดเก้าวันนะคะหลังจากนี้เมื่อกี้บอกแล้วใช่ไหม วันจันทร์ที่เขาเรียกประชุมใหญ่นะคะที่ทำงานแต่นั้นไม่อยู่นั่นก็ มีเพื่อนเดี๋ยวเขาจะส่งข่าว น่าจะเกี่ยวกับการล็อกดาวน์ที่คาดการณ์ว่าน่าจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เราก็จะกลับเข้ามาใน Kurzarbeit อีก เอาจริงนะกำหนดการก็คืออาทิตย์หน้าจะต้องกลับมาทำงานนะ แต่เราจะได้ทำหรือเปล่าหรือว่าหยุดยาวเลย เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะอุ้ยดูที่ทางลงลงเขาอุ้ยอุ้ยลื่นนะเนี่ย นี่เดินลงเขาเธอดู ชีวิต ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะ ชีวิตฉัน อุ้ยจะลื่นนะแก นี่ค่ะถึงแฟรงก์เฟิร์ตแล้ว เหนื่อยมากทุกคนรีบด้วยนะง่วงนอนด้วย ไปค่ะอีกยี่สิบนาทีบอร์ดนะจ๊ะ กำลังจะ boarding เราก็เพิ่งมาถึงโอเคตรวจตรงนี้ไม่เยอะโชคดีไปค่ะ
The flight time this evening has been calculated with forty minutes.
ทุกคนตอนนี้มาหน้าสดนะคะ ตอนนี้นะมาปิด vlog ของ weekly vlog นะคะ ก็ไปทำงานมาทำนู่นทำนี่ทำนั่นใช่ไหม วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง นะคะ ของเดือน November ซึ่งนายกำลังแพ็คกระเป๋าอยู่นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึง นี่ ก็คือแพ็คกระเป๋าเพื่อที่จะไปที่ประเทศฮอลแลนด์นะคะ ก็คือจะไปอัมสเตอร์ดัม คือพรุ่งนี้คุณสามีจะไปทำงานใช่ไหมก็จะแพ็คกระเป๋าให้นางก็คือเอากระเป๋าแบบแค่ใบเดียวไปนะคะที่ที่เดินทางไปเพราะว่าเราไปแค่หนึ่งคืนกับหนึ่งวัน เออหนึ่งคืนสองวันสิ ขออภัยในความหน้าสด แล้วก็อืมอะไรอีก ก็นั่นแหละก็เดี๋ยวจะทำเอ่อ vlog ของอัมสเตอร์ดัมด้วยนะคะ เป็นทริปที่สามีไปไปทำงานนะคะ เป็นทริป business trip นั่นเอง แล้วก็ <laughs> เราก็ต้องอยู่คนเดียวนะคะ ในวันแรก แล้ววันที่สองก็คือวันแรกคืออยู่คนเดียว เพราะว่าสามีต้องมีประชุมอีกตอนเที่ยง แต่นางบอกว่าเอ่อได้ cancel เอ่อ meeting เอ่อ lunch business lunch ไปแล้ว ก็จะมากินข้าวกับเรา แล้วก็เอ่อบินกลับในวันพุธตอนหกโมงเย็นนะคะ พรุ่งนี้บินแปดโมงเช้าก็เลยต้องแพ็คกระเป๋าอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงนายก็จบคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ก็นี่แหละคือไลฟ์สไตล์ของเราทำนู่นทำนี่ทำนั่น เดินทางไปนู่นไปนี่ไปนั่นอยู่ตลอดเวลานะคะ ชีวิตมนุษย์เงินเดือนชีวิตมนุษย์แม่บ้าน งานก็ต้องทำสามีก็ต้องไปเฝ้า ก็ต้องเอาใจนู่นนี่นั่น สารพัดสิ่งนะคะ ก็เดี๋ยวปิดคลิปไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปหน้าก็ต่อจากนี้ก็คือเป็น Vlog อัมสเตอร์ดัมแหละ แต่จริงๆอัดคลิปไปเยอะมากเลยนะช่วงเนี้ย ยังไม่รู้ว่าคลิปไหนจะออกก่อนอะไรยังไง ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้น่าขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ